เมียลูกชายดารารุ่นใหญ่งานเข้าค่ะมีเรื่องกับสาวสองด่าเพศสภาพฉ่ำเพราะหึงโฮสต์ก่อนเจ้าตัวโต้หนังคนละม้วนแต่โซเชียลขุดชอบหาเรื่องคนไปทั่ว งานนี้ทำเอาโซเชียลมุงกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะเมื่อเพจดังเปิดประเด็นว่าสะใภ้บ้านตระกูลดาราดังเขาปารองเท้าใส่กันเลยนะคะไม่ได้ด่าไม่ได้บูลลี่แต่ในคลิปด่าฉ่ำโดนปารองเท้า1แมทมึงรู้ไหมกูเป็นใครขณะที่ต่อมาค่ะโลกโซเชียลก็ขุดเจอว่าภรรยาดาราและก็เป็นลูกดารารุ่นใหญ่คือใครนั่นก็คือภรรยาของดาราดังอย่างคุณตั้มวิชญะจารุจินดาที่ตอนนี้เจ้าตัวก็ผันตัวมาทำธุรกิจเต็มตัวนะคะหลายคนเนี่ยก็งงๆว่าต้นเรื่องมาจากอะไรและเขามีอะไรกันอยากใส่ใจค่ะโดยคนดังๆนะคะก็มาเม้นกันเพียบต้นทางอย่างสาวสองคนดังกล่าวค่ะที่มีเรื่องกับภรรยาดารานั้นเขาก็ได้เล่าในมุมของเขาเอาไว้ว่าเมื่อ2 เดือนที่แล้วโมนาได้ไปเที่ยวด้วยกันกับเพื่อนๆที่ผับแห่งหนึ่งย่าน RCA บังเอิญฝั่งตรงข้ามก็มาเที่ยวผับเดียวกันแล้วเขาเห็นว่าโฮสต์คนที่เขาชอบใช้บริการมาอยู่ที่โต๊ะของโมนาซึ่งโฮสต์คนนั้นเป็นแฟนเก่าของเพื่อนโมนาเขาหึงก็เลยปาป๊อปคอร์นมาใส่โต๊ะโมนาเลยเกิดเหตุทะเลาะกันที่ผับนั้นเขาพูดโอ้อวดว่าเขาใหญ่เขาเป็นคนโตเขาเป็นเพื่อนเจ้าของผับขู่ฝั่งโมนาแล้วถามฝั่งโมนาว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใครแต่ตัวเองโดนแบนจากผับนั้นฝั่งโมนาไม่โดนแบนเพราะไม่ได้เริ่มก่อนสาเหตุเนี่ยไร้สาระมากค่ะหึงโฮสที่ตัวเองเคยใช้บริการแต่ปาป๊อปคอร์นมาใส่โต๊ะโมนาทำไมหาเรื่องทำไมทำไมถึงใช้มารยาทชั้นต่ำแบบนั้นในสังคมเกิดมาในครอบครัวแบบไหนพอมาเมื่อวานบังเอิญมาเจอกันอีกรอบที่ผับย่านเอกมัยโต๊ะอยู่ไกลกันมากแต่เขาเดินมาหาเรื่องถึงที่โต๊ะโมนามีพยานทั้งการ์ดผับและบอดี้การ์ดที่จ้างมาค่ะมีคลิปที่เขามาหาเรื่องที่โต๊ะด้วยจริงๆมันควรจะจบตั้งนานแล้วมาหาเรื่องที่โต๊ะทำไมเรื่องปารองเท้าถ้าเห็นในคลิปที่เขาโพสต์จะเห็นว่าโมนาปารองเท้าต่ำมากจะโดนหัวเขาได้ยังไงและที่หัวไปโดนอะไรมาถึงโนเพื่อนโมนาแขนบวมเพราะโดนฝั่งเขาปารองเท้าใส่ยังไม่โพสต์เลยค่ะแต่ทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำอย่าสตอค่ะคนเขาดูออกนะคะ ฝั่งเขาปารองเท้าส้นสูงมาใส่โมนาค่ะแต่หลบทันแต่โดนพี่ผู้ชายที่ห้ามโมนาไว้คิ้วแตกค่ะอันนี้มีพยานและฝั่งโมนาได้จ่ายค่าทำแผลให้พี่เขาแทนแล้วแล้วที่บอกไม่ได้บูลลี่อีกระเทยที่ตะโกนออกมาคืออะไรโมนาไม่ซีเรื่องนี้เลยค่ะแต่คิดว่าคำนี้ไม่ควรเอามาล้อเลียนกันในแล้วยุคนี้ความเท่าเทียมค่ะไม่ใช่สู้อะไรไม่ได้และเอาเพศมาล้ออย่าหาทำอีกนะคะเดี๋ยวคนเขาจะด่าว่าพ่อแม่ไม่สอนสิ่งที่เขาโพสต์ลงสตอรี่ตัวเองว่าโมนาและในคลิปหนังคนละม้วนเลยค่ะทำไมไม่โพสต์ความจริงพร้อมกับโพสต์ดังกล่าวนะคะสาวสองเนี่ยก็มีการแนบคลิปประกอบด้วยค่ะไปดูคลิปกันหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวมึงชี้อะไร มึงชี้อะไร
ใจเย็นใจเย็นพี่ไหนพี่บอกพี่คนพี่ใจเย็น
มึงมานี่มึงมา
คือ พี่ใจเย็นพี่
มึงมา มึงหยุดกูรำคาญ
ใจเย็น
มึงหยุด
ไม่คนอื่นก็รำคาญเหมือนกันพี่โตแล้วพี่
หยุด
ไม่
คืออะไร
คือตอนเนี้ยใช่ไหม
คืออะไร
อยากแยกกันก่อนพี่เข้าใจไหมคะคือ
ไม่หยุด ปล่อย ปล่อยเลย
ถ้ามีปัญหาตรงเนี้ยคนอื่นเขาเดือดร้อนเข้าใจไหม
มา กูตบหน้าเหี้ยนะ
ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น
มึงชื่ออะไรกะเทย กะเทย
ใจเย็นไปพี่ว่ากลับดีกว่าไป ไม่ต้องไปต่อรอบเรียนเขาหรอก
คุยไม่ได้กูรำคาญ
ดูหน้าดูน้องมึงหน้าดูหน้าดูสะโพกดูมึงอีเมียอีหมา
โอ๊ยกะเทย
โอ้โห ผีกูทำอะไร
พี่เขาถ่ายคลิปนะ พี่โมนา กลับบ้านใช่ไหม เรากลับบ้านมีอะไรก็ไปแชทไปคุยหรืออะไรทีหลัง
กูหน่อยกูไม่ได้เป็นเพื่อนมึง กูไม่เคยเป็นเพื่อนมึง เอามึงรู้ไหมกูเป็นใคร ไปโรงพักเลยไปด้วยกันไปโรงพักมึงก็จำหน้ากูไว้นะ เอาไม่ต้องไปค่ะ มึงฟังก่อนไม่ใช่มึงฟัง มันก็ไม่รู้ว่าหนูเป็นใครหรอก แล้วมันก็พูดว่ามันไม่รู้ว่าหนูเป็นใคร
พี่พอแล้วพอแล้ว
มันโดนผมนะมันโดน
พี่พอแล้วพอแล้ว
มันโดนผมนะมันโดนผมนะ
ไหนพี่บอกพี่
ใจเย็นใจเย็น
มึงมานี่มึงมา
พี่
มึงมา มึงหยุด
ขณะที่ฝั่งแฟนดาราเองนะคะก็ออกมาโต้ทันควันแบบหนังคนละม้วนเลยว่าเบื้องต้นออนแจ้งความเรียบร้อยค่ะทุกคนข้อหาทำร้ายร่างกายและหมิ่นประมาทขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะเพื่อนฉันพูดกะเทยจริงแต่คุณมาว่าพวกเราอีกะจุดๆๆก่อนนะคะและในส่วนที่คุณถามดิฉันพูดซ้ำๆกับฉัน 5-6 รอบว่าไม่รู้หรอกูลูกใครทำไมไม่ตัดคลิปลงบ้างคะพอฉันพูดตามคุณหน่อยมาถ่ายคลิปฉันตัดคลิปลงฉ่ำคุณเตรียมรอหมายศาลเลยค่ะและคลิปที่ออนลงเขามาทำเพื่อนออนก่อนและเขาด่ากับเพื่อนออนออนกับเพื่อนไม่ได้หาเรื่องเขาก่อนนะคะและพอออนขอคุยเขาดีๆเขาก็ด่าอีกะจุดๆและโยนรองเท้ามาใส่ออนและไปโพสต์ลงโซเชียลว่าเหมือนออนกับเพื่อนผิดไปหาเรื่องเขาซึ่งเราไม่ได้รู้จักกันเลยย้ำนะคะออนกับเพื่อนไม่รู้จักเขามาก่อนดูจากที่เขาโพสต์ลงนะคะทุกคน2โพสต์นี้เขาโพสต์คลิปหลังจากที่มีเรื่องกันเมื่อเช้าค่ะพร้อมข้อความว่าออนกับเพื่อนแบบนี้และหาว่าออนกับเพื่อนดูหมิ่นเรื่องเพศซึ่งออนไม่เคยพูดหรือดูหมิ่นเรื่องเพศค่ะปลออนและเพื่อนไม่รู้จักเขามาก่อนแต่ทำไมมาโพสต์คลิปแล้วว่าคนอื่นแบบนี้ไม่น่ารักเลยใครมาเม้นอะไรระวังด้วยนะคะออนแคปไว้หมดแล้วและจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะในคลิปที่ออนลงเขาโยนรองเท้ามาใส่เพื่อนและด่ากับเพื่อนออนแต่ที่เขาโยนมาใส่หัวออนออนไม่ได้ถ่ายกล้องหน้าดองกิจับไว้แล้วค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้เนี่ยโซเชียลได้แตกออกเป็น3ฝั่งเลยค่ะก็คือฝั่งสาวสองฝั่งคุณออนและฝั่งที่แค่เข้ามามุงเท่านั้นโดยคนที่อยู่ฝั่งคุณออนนะคะก็คอมเมนต์ว่าที่พี่รู้จักน้องออนไม่เคยว่าใครเลยและไม่เคยเห็นน้องออนมีเรื่องกับใครตั้งแต่รู้จักเจ๊ออนมาแทบไม่เคยมีเรื่องกับใครเกิดอะไรขึ้นเจ๊ส่วนฝั่งที่แค่เข้ามามุงนะคะเขาก็คอมเมนต์ว่าสรุปหล่อนเป็นลูกใครคะต้องการคำตอบค่ะคำอื่นมีให้ด่าเยอะอยู่นะคะนึกไม่ออกก็กะเทยไว้ก่อนปากบอกไม่เคยพูดเรื่องเพศแต่ที่ตะโกนด่าในสตอรี่นี้เหยียดทุกคำนะและสรุปเธอเป็นใครอยากรู้เหมือนกัน ก็ไม่น่าไปพูดว่ารู้ไหมกูเป็นใครแล้วเป็นใครต่อให้ไม่ใช่คู่ปรับเขาก็หมั่นไส้เหมือนใหญ่โตมากก็แค่เมียดาราที่มีแม่เป็นดารารุ่นใหญ่โดนรองเท้าเขวี้ยงใส่นี่นับว่าเบาๆบางคนเขาอาจทำมากกว่านี้ด้านคนที่อยู่ฝั่งสาวสองก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเอาอีกค่ะพวกแบบนี้เหยียดเพศคนอื่นแถมยังมีคนนะคะขุดด้วยว่าเคยเจอค่ะนางเคยมีเรื่องกับพี่ที่หนูรู้จักมีเรื่องกันที่รู้66พูดแบบนี้เลยกร่างมากๆอ้าวต้องบอกว่าฟังสองฝั่งก็เล่าไม่เหมือนกันเลยสักนิดนะคะก็ต้องมารอดูกันว่าจะมีอะไรให้เราติดตามไหมเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยคนมุงกันเพียบเลยจ้าแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะจะเม้นอะไรก็คิดดีๆจ้า